GTA Morgan City รถเขาหล่อเท่ มาแต่งรถกับช่างซิดได้ GTA Morgan City เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับผม SIT THE GAME แปลมาจาก Google นั่งเล่นเกม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ และผู้ติดตามเก่าทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel YouTube ของผมนะครับ เราก็อยู่กันเหมือนเคย เช่นเดิม อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ GTA Morgan City ทางเซิร์ฟเวอร์ได้อัปเดตระบบใหม่เข้ามา นั่นก็คือ ระบบแต่งรถนั่นเอง โคตรเท่ มีแต่งพวกกันชน กันชนหน้า กันชนท้าย ท่อ ไฮดรอลิก อะไรต่างๆ สปอยเลอร์ เพียบเลย และสามารถแต่งได้กับช่างเท่านั้น ช่างที่มียศ 4 ขึ้นไป จะสามารถแต่งรถได้นะครับ หากใครท่านใดต้องการจะแต่งรถตั้งพวกอะไรต่างๆ ก็ต้องเรียกช่างที่มียศ 4 ขึ้นไปมาแต่งให้นะครับ และสัญลักษณ์ของช่างที่มียศ 4 ขึ้นไปก็ตามนี้นะครับ มีชื่อสีขาวด้านหลัง Modify และ Facebook ของช่างแต่ละคนที่มียศ 4 ขึ้นไป สามารถทักไปแต่งรถกับเขาได้เลยนะครับ หรือไปดูที่หน้าเพจ Mechanic Morgan การช่างได้เลยนะครับ สำหรับช่างที่มียศ 4 ขึ้นไป สามารถแต่งรถได้แค่บริเวณพื้นที่สีชมพูเท่านั้น ที่แอดมินได้เพิ่มเข้ามา อู่จะมีอยู่ 3 เมืองด้วยกัน เมืองแรกก็ LS ที่เราอยู่ณตอนนี้ เมืองที่ 2 ก็ LV ตรงนี้เลย เมืองที่ 3 SF อยู่ตรงนี้ สามารถไปแต่งรถกันได้ แค่เรียกช่างเอง มา ผมจะให้ดูราคา การแต่งรถแต่ละอย่างคร่าวๆประมาณนี้ ปึ๊บ จะมีกันชนท้ายและกันชนหน้า ก็จะราคาอยู่ที่ 88,999 เงินเขียว สปอยเลอร์ 53,399 เงินเขียว สเกิร์ตข้าง อันนี้มันเป็นยังไงนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ราคาอยู่ที่ 183,000 กว่าบาท หลังคาก็อยู่ที่ 127,000 กว่าบาท แล้วก็มีท่อไอเสียไฮดรอลิกต่างๆก็ราคาตามนี้เลย เดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูนะ จะแต่งรถคันนี้ให้ดูกด Y จะอยู่แต่งชิ้นส่วนรถยนต์เลย สำหรับเมนูช่างนะ ใครที่เป็นช่าง ปุ๊บกดก็จะมีเมนูขึ้นมา ถ้ารถคันไหนแต่งได้เยอะๆก็จะมีรายการขึ้นมาเยอะๆนะครับ รถคันนี้สามารถแต่งไฮดรอลิกได้ อย่างเดียว ไฮดรอลิกก็จะเป็นแบบรถเต้นนะครับดึบดึบดึบอ่ะ อันนี้ผมใส่ไฮดรอลิกแล้ว มันไม่เด้งเหมือนรถคันนี้มันหนักไปนะครับ เลยมันไม่เด้ง เมื่อเราเลือกรายการที่แต่งแล้ว เราสามารถเรียกเก็บเงินได้เลย ปึ๊บเดี๋ยวกดไป ต้องกดตรงยกเลิกนะตรงนี้ถ้ากดตกลงมันก็จะขึ้น ราคาการเรียกเก็บเงินไปที่ รถของผู้เล่นที่เขาจะให้เราแต่งให้แล้วเขาก็จะเสียเงิน แล้วก็แต่งเสร็จเรียบร้อยประมาณนี้ อธิบายไม่เข้าใจยังไงก็ขออภัยด้วยครับ พอดีว่าเป็นคนอธิบายไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถอีกคันที่สามารถแต่งเต็มได้นะ ไปเดี๋ยวเราไปกัน คันนี้เลยรถส่งเต้าหู้ แต่งเต็มได้ครบเครื่องมากๆถ้าใครแบบแต่งรถเต็มๆก็จะเสียหายหลายล้านอยู่นะต่อคันนะ เดี๋ยวผมขึ้นรถก่อน เดี๋ยวจะแต่งให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง กด Y กดแต่งชิ้นส่วนนี่มีเยอะเลยนะโหแต่งแบบหนักๆเลยอะแต่งช่องระบายอากาศก่อนเลยด้านขวา ช่องระบายอากาศอยู่ตรงไหนไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่น่าจะแต่งแล้วโอเค ต่อไป ด้านซ้ายบ้างกดไป ปึ๊บนี่อยู่ตรงหน้ากระโปรงรถเลยเท่ๆ สวยงามมาก แล้วก็ชิ้นส่วนต่อไปสปอยเลอร์ สปอยเลอร์แต่งไปแล้ว โอเคสปอยเลอร์ก็ติดอยู่ตรงนี้นะเท่ๆเลย ปึ๊บ ท่อไอเสียก็สามารถแต่งได้ดิท่อคู่เลย เท่ ไม่เอาเปลี่ยนก่อนปึ๊บ นี่อันนี้ไอ้สเกิร์ตนี่มันตรงไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไอ้สเกิร์ตนะ ฝากระโปรงหน้าปุ๊บเท่ๆ ต่อไปอะไรอีก ต่อไปหลังคา นี่หลังคาก็จะเป็นแบบนี้เลย เหมือนแบบยังไงอะแบบมีอะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะปุ๊บปั๊บอะ ไฮดรอลิกก็รถสามารถเต้นได้นะถ้าเราแต่งไฮดรอลิกนี่ไง ก็เท่ แต่งเสร็จแต่งเต็มก็จะประมาณนี้นะครับเท่ๆเลย ว้าว สามารถมาแต่งกันได้นะ เรียกช่างที่มียศสีขึ้นไปเลย เขาก็จะมาแต่งให้ ช่างบางคนอาจจะไม่ว่างนะครับก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะเวลาว่างมี ช่างทุกคนก็ไม่ได้ออนทุกเวลาเนาะต้องเข้าใจด้วย ก็ระบบคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากแล้วล่ะ แค่นี้เลยครับ คลิปนี้ไม่ยาวมากคลิปนี้สั้นๆไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเนี่ย <laughs> ถ้าเราแต่งรถเท่ๆแล้วสาวก็จะชอบนะนี่ พาสาวยกล้อนะ อย่างเท่เนี่ย ชอบใจชอบใจ <laughs> พาเด้งพาเด้ง นี่สาวชอบใจชอบเด้งนะ ติดติดดื้อดื้อดื้อรถเด้งรถเด้ง คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมากแค่มาแจ้งแค่นี้นิดหน่อย ไปเลยครับ บ๊ายบายครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชม มาโดยตลอดนะครับขอบคุณมากเลย ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆชวนเพื่อนๆมาดูกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย